ทีนี้คำว่าบ่วงบ่วง ในภาษาคนหมายถึงสิ่งที่ผูกพันร่างกายผูกพันกายเรียกว่าบ่วง ในภาษาธรรมหมายถึงสิ่งที่ผูกพันจิตผูกพันวิญญาณเรียกว่าบ่วง ซึ่งมันละเอียดความหมายลึกซึ้งละเอียดกว่า ไม่แสดงตัวบ่วงไม่แสดงเงื่อนปมที่ผูกด้วยซ้ำไป บ่วงชนิดนั้น ถึงแก้ยากมองไม่เห็นว่ามันเป็นบ่วงอย่างไร สำหรับคนบางคนเขากลับชอบใจไอ้สิ่งที่เรียกว่าบ่วงนั่นเสียอีก เลยไม่รู้สึกว่าผูกพัน กลับชอบกลับรักกลับพอใจ นั่นแหละคือความผูกพันอย่างลึกซึ้ง มันพอใจในการได้ถูกผูกพัน ไปเสียอีก บ่วงในทางภาษาคนมันภาษาคนมันตื้นตื้นผูกพันเห็นเห็นอยู่ที่เนื้อที่ตัวแก้ออกได้ มันแสดงทั้งไอ้เส้นที่ผูกและเงื่อนปมที่มันผูก เราแก้ออกได้ แต่ภาษาธรรมแล้วมันลึกซึ้งละเอียดไม่มองเห็นตัว เครื่องผูกไม่เห็นไอ้เงื่อนปมที่ผูกและมีหนำซ้ำ นั้นทำให้คนที่ถูกผูกสบายใจพอใจยิ่งรักยิ่งพอใจยิ่งหลงไหลยิ่งพอใจ ต่างกันอย่างนี้